นะครับ
มีแค่
ท้องถิ่น
เจ็ด
รับผิดชอบและกรรมการวัดนะครับก็ถือว่าผมเองก็ได้ดำเนินการมาจนถึงวันสุดท้ายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะครับ ท่านก็คงจะได้เห็นพี่น้องญาติโยมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุมาอยู่ในตรงนี้นะครับ ตอนกลางคืนเห็นรอเป็นสี่ครับแต่การมาเสาแต่ละมือก็เป็นภาพโค้งเก็บกวาดนะครับ คือเราต้องร่วมด้วยกันทุกภาคส่วนและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลธาตุขอเสียง ขอเสียงปรบมือให้บุคคลเหล่านี้นะครับรวมทั้งฝ่ายปกครองนะครับและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลธาตุพี่น้องอสม แล้วก็คุณตาคุณยายที่อยู่บริเวณวัดโพธิ์ศรีธาตุที่เป็นฐานศาลาโบราณใหญ่นะครับเพื่อร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไม่รู้ว่าเจ็ดอะไรแหละแต่มีเจ็ด
ปีหน้า ฝากถึงพี่น้องนะครับ เตรียมมาเที่ยวงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุผมรู้แล้ว วันมาฆบูชาปีหน้าตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2561 68 ขอไปครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เราก็เพิ่งจะมาเปิดงานเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นไปนะครับ ก็พี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับของลูกของหลานปีหน้านะครับวันที่ 11 พระพุทธภาพนะครับมาเที่ยวงานไหว้พระธาตุนะครับ ในส่วนของมหรสพนะครับที่พี่น้องได้ดูอยู่ 2-3 วัน วันที่ 25 26 เป็นบุญกุศลตรงภาษากันนั้นก็รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าในการจัดงบประมาณเข้ามานะครับ
ผมจริง ผมจริงจะไปหาหลังเวที
แล้วก็วันเปิดงานนะครับโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 12 แห่งนะครับอบตทั้ง 12 แห่งเทศบาล 1 แห่งส่วนราชการได้ร่วมด้วยช่วยกันทำให้งานนี้สำเร็จนะครับ โดยเฉพาะ ปีหน้านะครับต้องรอว่าท่านพระครูวินิจศิลาภรณ์ซึ่งท่านมีแนวคิดกว้างไกลนะครับว่า จะอลังการกว่านี้แค่ไหน มหรสพจะเป็นคณะไหนบ้างเราดูทำเฟซทำไลน์นะครับของทางวัดโพธิ์ศรีธาตุของเรานะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจท่านพระครูวินิจศิลาภรณ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีธาตุและคณะสงฆ์โดยการสาธุพร้อมกันครับ
สาธ
ทั่วประเทศนั้นจะได้ให้กำลังใจท่านนะครับ
ุ
ซึ่งท่านทำจริงนะครับในส่วนของงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ให้อยู่ร่วมกันจนถึงสว่างกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณท่านสารวัตรใหญ่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่าน ดร.ดุษฎีดวงใจนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้นะครับพี่น้องฝ่ายอสนะครับจากคณบดีหลวงพ่อเราจากองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะครับรวมทั้งสหนะครับผู้รักษาความปลอดภัยกับพวกเรานะครับ
ครับ
สุดท้ายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะ บารมีหลวงปู่มหาเขียว เจ้าพ่อศรีนครเตาเจ้าพ่อกายสิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเจ้าข้าจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้อง ชาวตำบลท่าหงส์ก็ดีและตำบลใกล้เคียงและพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยและ ในจังหวัดสุชาตินะครับในวันพรุ่งนี้เช้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลยเสียงมันดังกี้ลิงอ่ะ ขอบคุณครับ
ครับผม
คุณนะคะในส่วนของสารวัตรใหญ่นะคะท่านพันตำรวจโทณัฐวัฒน์มาริกานะคะ
ครับผม
ก็คงจะมอบเวทีนี้ให้กับในส่วนของระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณด้วยความเคารพค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม
ขอบคุณนายกเดชาแหลมภูเขียว
ใช่ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางบัว
มันดัง
นะคะคุณสนุคะ
ดังกิ้งลิง
ครับผมนี่คือ
คืนที่ผ่านมานะคะพิธีกรทุกวัน
มันเรียนหยอดตู้อะ
ที่นะคะทุกวัน
พี่บิ๊กแอบดูแหละ
ทุกวันทุกคืนนะครับ
เป็นกลางคืน
ทั้งวันและกลางคืน
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะก็เห็นแต่แม่ใหญ่นี่มาเบาอยู่คนเท่าแท้
โอ้ยขอบคุณครับ
บอกอยู่สองคนเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตรายงานตัวนะคะก่อนจะมอบเวทีให้กับระเบียบวาทศิลป์ดิฉันนางสริยากรมีสุขรอง
นั่นมันดังอีกแล้วอ่ะมันดังกิ้งลิงอีกแล้ว
ครับผมขอบคุณครูเสนอเท่าเทียมนะครับคุณครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนเปิดพิทยาสารนะครับเราสองคนจะมีหน้าที่ในการรับบทบาทของในส่วนของพิธีกรนะครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ เฟซฟิล์มหายไปไหน
ที่ประสงค์นะครับพี่น้อง
พี่ฟิล์มเข้าเฟซไม่ได้พี่บิ๊ก
จับเสื่อแล้วก็ตอบรับติดตามสนุกสนานความบันเทิงความปลอดภัยนะครับสำหรับการเที่ยวงาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บุญเดือนสามปี 2561 ในค่ำคืนนี้คืนสุดท้ายใช่ไหมครับคุณแม่
พี่ฟิล์มเข้าเฟซตัวเองไม่ได้
คืนสุดท้ายก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ
ขอบคุณเป้าหมายในความสำเร็จ